ดัดแปลงจากนิยายในเครือเย่เหวินกรุ๊ปเรื่องเหนือกาลเวลาผู้เขียนเกิน
山长木，霍乱后土，天道。
เหนือกาลเวลาให้เสียงภาษาไทยโดยทีมภาคมาสเตอร์สตูดิโอ เนื้อเรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติผู้ชมที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะโปรดรับชมจากความยินยอมและคำแนะนำของผู้ปกครองกรุณาอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริง ความเดิมตอนที่แล้วจะตัดคอเจ้า แล้วเอาโอสถขาวมาจากบนศพเจ้า
ฮะ ข้าก็แค่พูดเล่นๆเอง
คนที่จะตาย คือเจ้า
เฮ้ย
ตอนที่3คนในครอบครัว พิษถูกผลึกม่วงล้างไปเกือบหมดแล้ว
เฮ้ย ยังขาดอาหารอีก2 อย่างออกไปรอข้างนอกเถอะ ไม่ต้องหลบแล้ว พวกเขาเป็นสมาชิกหน่วยย่อยกลุ่มสายฟ้าคบหากับข้ามานานแล้ว คนกันเอง
แหมที่นี่มีเด็กน้อยด้วย
หัวหน้า ยังแข็งแรงไม่แพ้หนุ่มๆเลยนะ
ไม่ต้องมาแซวเลย เจ้าหนู ข้าขอแนะนำตัว ซื้อจือ รวมปราณชั้นสี่มีทักษะการยิงที่ยอดเยี่ยม แทบจะไม่มีคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกัน
เจ้าหนู
ไม่ต้องตื่นเต้น พี่ก็แค่จะมาเล่นด้วย
หลวนหยา รวมปราณชั้นสามสื่อสารกับสัตว์ร้ายได้
กริดของข้า เจ้าเด็กนี่มือไวชะมัด
นี่พอแล้วพอแล้วนั่งลงกินข้าวเถอะอย่าทำให้เด็กมันกลัว
หมันกุยรวมปราณชั้นสามมีพลังเหนือมนุษย์แต่กำเนิด เจ้าหนู รวมปราณชั้นสอง ที่เรียกพวกเจ้ากลับมาก่อนกำหนดเพราะฤดูการเก็บเกี่ยวของปีนี้เร็วขึ้นหัวหน้าค่ายออกภารกิจ ฝ่ายไหนส่งมอบหญ้า7 ใบได้มากที่สุดจะได้โอสถล้างไขกระดูกที่ดีกว่าโอสถขาว3 เม็ดเป็นรางวัลพิเศษ ที่ดินที่พวกเราซ่อนไว้ในเขตต้องห้ามสามารถเก็บเกี่ยวล่วงหน้าได้แล้ว ครานี้เจ้าหนูเจ้าตามไปด้วย
หัวหน้า ในเขตต้องห้ามอันตรายมากเจ้าเด็กนี่มีแค่รวมปานชั้นสองนอกจากทำภารกิจแล้วยังต้องดูแลเขาอีกอาจจะไม่เหมาะสมนะ
แหม ใครก็มีครั้งแรกกันทั้งนั้นอย่างมากข้าปกป้องเขาก็ได้
เจ้าหนู จะไปหรือไม่ไป ตัดสินใจเอง
ข้าทำได้
เสียอิง นายท่านเย่แห่งวิหกราตรีไม่พอใจเนื้อทิพย์พวกนี้เลย พวกเจ้าทำงานกันยังไง
นายท่าน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะหน่วยย่อยกลุ่มสายฟ้าคอยทำลายแผนของพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่า พังสาและหมาซื่อที่คุ้มกันเนื้อทิพย์ไม่ได้กลับมาทั้งคืนน่าจะจบชีวิตด้วยน้ำมือพวกเขาไปแล้ว
เอสวะ ได้ยินว่าหน่วยย่อยกลุ่มสายฟ้าแอบซ่อนที่ดินผืนหนึ่งไว้ในเขตต้องห้าม ข้าจงใจเพิ่มราคารับซื้อหญ้า7 ใบเป็นพิเศษ ไปเถอะ อย่าทำให้ข้าผิดหวังอีก ไม่เช่นนั้น
เข้าใจแล้วขอรับท่านหัวหน้าค่าย
ขบวนรถปรมาจารย์ไป
เจ้าของรถขบวนนี้เป็นหมอเทวดามาจากจือถู ปรมาจารย์ไป
ปรมาจารย์ไปท่านนี้ร้ายกาจมากแม้แต่ขาที่เจ็บมาหลายปีของชื่อไฉก็ยังรักษาหายได้
ไปเถอะเจ้าหนู แปลงเก็บเกี่ยวอยู่ข้างหน้า แม้ที่นี่จะไม่ค่อยมีคนรู้แต่ก็ยังต้องระวังให้มาก
หัวหน้า ปลอดภัย
เจ้าหนู นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าทำภารกิจในเขตต้องห้าม เส้นทางนี้มีสิ่งที่เจ้าต้องเรียนรู้มากมายจำได้แค่ไหนก็จำเอาไว้นะ เขตต้องห้ามมี3สิ่งต้องห้าม สัตว์กลายพันธุ์แปลกหน้าหมอกสีเลือด เสียงเพลงพิศวง ไม่ว่าเจอสิ่งใดก็ต้องระวังให้มาก ไม่เช่นนั้นตายสถานเดียว
เสียงเพลงอย่างนั้นเหรอ
นั่นคือสิ่งที่ต้องห้ามในตำนานไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆเจอแล้วก็รอดยากหลายปีมานี้มีเพียงหัวหน้าเหลยที่ได้ยินเสียงเพลงแล้วรอดกลับมาได้
ไปเถอะ ถึงเวลาทำงานแล้ว
แปลงเก็บหญ้า7ใบ
เจ้าหนู ที่พูดมาตลอดทางเจ้าจดจำไว้หรือยัง
จดจำไว้แล้ว
ยังมีอีกหนึ่งคำเตือนที่เจ้าต้องจำให้ขึ้นใจ สิ่งที่อันตรายที่สุดในเขตต้องห้ามไม่ได้มีแค่ความพิศวงและสัตว์ร้าย บางครั้งคน ก็น่ากลัวสองสิ่งนี้
โดยเฉพาะคนของเสวยอิง พวกเขาแอบลักลอบค้ามนุษย์
ลักพาตัวคนที่มีคุณสมบัติดีมาเป็นยาบำรุงร่างกาย
พวกมันเป็นเดรัจฉาน
พวกเราเคยทำลายการค้าพวกมันหลายครั้ง ผูกสร้างปมแค้นต่อกัน
นอกจากนี้พวกมันยังปลูกถ่ายอวัยวะจากสัตว์กลายพันธุ์เสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายดังนั้นจะมีความสามารถพิเศษมากมาย เมื่อได้เจอ จะต้องระวังให้มาก
หัวหน้าหญ้าเจ็ดใบมีปัญหา
มีคนโรยยาผงไว้ที่นี่จะชักนำสัตว์กลายพันธุ์มา
หมาป่าเกล็ดดำ
หยิบอาวุธมา เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ
รับไปหมันกุย เจ้าเด็กคนนี้ ใช้ได้เลยนะ
เจ้าหนู มีข้าอยู่ เดรัจฉานพวกนี้ทำร้ายเจ้าไม่ได้
ขอบคุณ
หมาป่ามีมากเกินไปไม่มีทางฆ่าหมด
เสือจือหลวนหยาพวกเจ้าพาเจ้าหนูไปก่อนข้ากับหมานกุยจะรั้งท้าย
เข้าใจ
เจ้าหนูตามพวกเราไป
หัวหน้าหน่วยเงาโลหิตรวมปราณชั้น6ราชาหมาป่าเกล็ดดำสัตว์กลายพันธุ์ระดับ3
ไม่นะเจ้าหนู
ต้นน้ำเขตต้องห้ามหน้าผี
หมาป่าพวกนี้โคตรเยอะเลย
เอ้ย โอสถขาวที่เอามาใช้กับหมาป่าฝูงนี้ไปหมดเกลี้ยงแล้วพวกเราต้องรีบออกไปจากเขตต้องห้ามหาโอสถขาวให้เจ้า
ไม่เป็นไร ก็แค่สูดสสารกลายพันธุ์เข้าไปนิดหน่อย ข้ายังทนได้
อย่าอวดดี สสารกลายพันธุ์ในเขตต้องห้ามเข้มข้นหากสูดสสารกลายพันธุ์เข้าไปเกินขีดจำกัดของร่างกายอย่างเบาจะกลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่ไร้สติอย่างหนักจะตัวระเบิดตาย ฮะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ
หัวหน้าหน่วยย่อยเงาโลหิต
ไม่เจอกันนานนะ กลุ่มสายฟ้า
ต้นน้ำเขตต้องห้ามหน้าผี นี่คือ นี่มันตัวอะไรกันแน่
เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ พวกเราคนตั้งเยอะ ยังไงก็รุมเจ้าจนตายได้ ไม่ต้องพูดมาก เฮ้ย
หมานกุย วันนี้เจ้าจะต้องตายที่นี่ สสารกลายพันธุ์เข้มข้นมากหมานกุย สงสัยเจ้าจะกลายพันธุ์แล้ว เจ้าอยากให้ข้าช่วยเจ้าให้ตายแบบไม่ทรมานหรือไม่ <laughs> พี่น้องทั้งหลายลุยพร้อมกัน
เงาลึกลับ รวมปราณชั้นสาม รวมปราณชั้นสาม ข้าทะลวงได้แล้ว เพิ่งจะดูดซับสสารกลายพันธุ์ไปตั้งเยอะ ทำไมจุดกลายพันธุ์ถึงลดลงล่ะ หรือว่า เพราะมัน นั่นคือ โลกของหมานกุย
ลุย
กลุ่มสายฟ้า
ยืนเซ่อทำไมรีบฆ่าเขาสิ
นี่
โอ้ เขาจะระเบิดตัวเองแล้วช่วยข้าด้วย ปล่อยข้าปล่อยข้าสิไอ้กระจอกเอ้ย
ไปไม่พอข้าเถอะ
อ๋อหมันกุย ยังมีเวลาเป็นห่วงคนอื่นอีกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
หมันกุย ไปกด19เจ้าหนู มีข้าอยู่เดรัจฉานพวกนี้ทำร้ายเจ้าไม่ได้
หมานกุย
หมานกุยไอ้ลูกหมา ไว้ชีวิตข้าด้วย
ตัวอย่างตอนต่อไป
如今，只有有穷之海能够度过此劫。
我商队好心救你性命，你竟恩将仇报，盗取有穷之海。
我可当你是我闯荡大荒结识的第一个朋友。
道祖之手段，我李长寿今日见识了。云霄，稍后若有危险，你。
今日这般，只怕是预料到了未来。
苍天裂开，繁火无声盛开，因果像影子，寻着我回来。万象化解海，心跳落尘埃，走到尽头才明白，生灭皆重来。一念一念，踏入破碎的宿命。一瞬一瞬，皆是来时的回忆。带我走，冲破光阴之外的梦一生，别能引我渡过时空，听脉动，像是前世残留的钟，敲醒我坠落里重生的心痛。当天一朝破寂灭长空，一回望，便是因果不息的灯，让万劫熄灭再重构，也随你穿越废墟，再一次相拥。